ตำบลวังแดงน่าอยู่ มุ่งสู่คุณภาพชีวิตที่ดี วิถีเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงานตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านความมั่นคงทางอาหาร ตำบลวังแดงมีการส่งเสริมการสร้างความมั่นคงทางอาหาร เช่น การปลูกผักสวนครัว ปลอดสารพิษ การทำเกษตรแบบผสมผสาน การเลี้ยงสัตว์ไว้เป็นอาหารในครัวเรือน เช่น ปลา ไก่ การแปรรูปอาหารไว้บริโภคในครัวเรือน และจำหน่ายสร้างรายได้ เหลือแบ่งปันให้คนในหมู่บ้าน โดยเฉพาะหน้าน้ำหลากช่วงฤดูฝน ชาวบ้านจะออกจับปลา ก็นำมาขายและแปรรูปเป็นปลาร้า ปลาส้ม ปลาร้าเค็มขาย สร้างรายได้ให้คนในพื้นที่เป็นอย่างดี ตำบลวังแดงได้รับการฝึกอบรมโครงการส่งเสริมการผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตร อบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยสู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ และมีวิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่ โดยการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอตรอน ด้านความมั่นคงในชีวิต ประชากรส่วนใหญ่ของตำบลวังแดงประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำสวน ทำไร่ รับจ้าง ค้าขายและเลี้ยงสัตว์ ส่งเสริมการเก็บออมเงิน เช่น การออมเงินกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กลุ่มสัจจะกองทุนหมู่บ้าน กองทุนการออมแห่งชาติ มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ผู้นำชุมชนร่วมกับปกครองอำเภอตรอน สำรวจความต้องการเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย เพื่อซ่อมแซมปรับปรุงให้มีความมั่นคงของที่อยู่อาศัย สร้างบ้านให้นายใส เพ็งแจ่ม หมู่ สาม ตำบลวังแดง งบประมาณ ห้าหมื่น บาท ครัวเรือนผู้ยากไร้ ด้านความสามัคคีปรองดอง มีกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ของชุมชน เพื่อสร้างความสามัคคีของคนในชุมชน เช่น จิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน โรงเรียน วัด พื้นที่สาธารณะในวันสำคัญต่างๆ ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย มีการส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะ เช่น การประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน การประชุมประชาคมแผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนพัฒนาท้องถิ่น ด้านการปลอดอบายมุข ปลอดยาเสพติด มีการส่งเสริมป้องกันลดละเลิกอบายมุขและยาเสพติด เช่น กิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดโรค และการออกตรวจเฝ้าระวังยาเสพติดในพื้นที่ตำบลวังแดง ด้านการบริหารจัดการชุมชน มีการส่งเสริมให้อาสาสมัครของหมู่บ้านจัดเก็บข้อมูลจปฐทุกปี มีการใช้ข้อมูลจปฐมาเป็นเครื่องมือในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน และการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหมู่บ้าน ตำบล ส่วนราชการ ในการจัดทำแผนพัฒนาตำบล และประสานแผนไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอำเภอ มิติด้านความมั่งคั่ง ด้านการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ตำบลวังแดงมีครัวเรือนยากจนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครัวเรือน แยกเป็นมิติการศึกษา ยี่สิบสอง ครัวเรือน มิติความเป็นอยู่ เก้า ครัวเรือน มิติรายได้ เก้าสิบสี่ ครัวเรือน มิติสุขภาพ สี่สิบเอ็ด ครัวเรือน ทีมพี่เลี้ยงและทีมปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในระดับพื้นที่ตำบลวังแดง ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหา หาแนวทางการแก้ไขปัญหา และวางแผนเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจน ครบทุกมิติ และได้รับความช่วยเหลือครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และติดตามการดำเนินงานครัวเรือนยากจนอย่างต่อเนื่อง ด้านแหล่งทุนชุมชน ตำบลวังแดงมีแหล่งทุนชุมชนต่างๆ เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กข คจ กองทุนหมู่บ้าน ส่งเสริมให้มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล มีกิจกรรมการให้ยืมเพื่อนำไปประกอบอาชีพอย่างทั่วถึง เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสมาชิกมากที่สุด และมีการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิก เช่น การปันผล เฉลี่ยคืน ทุนการศึกษา สนับสนุนการพัฒนาหมู่บ้าน และการมอบเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีการส่งเสริมการรวมกลุ่มอาชีพ กลุ่มโอท็อป กลุ่มเกษตร การผลิตและแปรรูป เช่น กลุ่มสานตะกร้า กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มทำปลาร้าและปลาส้ม และอาชีพแปรรูปปลา ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลวังแดง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอตรอน ให้ความรู้เกี่ยวกับการรวมกลุ่ม การบริหารจัดการกลุ่มอาชีพ และการขายออนไลน์ มิติด้านความยั่งยืน ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ ดำเนินการส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิต และมีศูนย์เรียนรู้ชุมชน เพื่อเสริมสร้างการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โดยมีกิจกรรมดังนี้ โครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของกรมการพัฒนาชุมชนทั้งสิ้น สิบเอ็ด หมู่บ้าน เหลือเพียงหนึ่งหมู่บ้านที่ยังไม่เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง คือ หมู่ สิบสอง บ้านวังหินพัฒนา โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่ โคกหนองนาโมเดล มีครัวเรือนต้นแบบเข้าร่วมจำนวน หนึ่ง หมู่บ้าน หนึ่ง แปลง ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สภก ศูนย์เครือข่ายด้านประมง ด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น การปลูกต้นไม้และการดูแลป่าชุมชน การปลูกฟ้าทะลายโจร ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน